เราต้องตกตะลึงกับสิ่งอัศจรรย์ที่อยู่ตรงหน้า พระพุทธรูปองค์นี้ส่องสว่างออกมา ราวกับมีพลังงานแสงออกมาจากองค์พระ ผมบอกกับแม่ว่า เห็นเหมือนกันใช่ไหม วันนี้นับว่าเป็นบุญของเราแท้ๆ ที่มีเพียงเราสองคนเท่านั้นที่ได้มากราบสักการะ แล้วพบกับสิ่งวิเศษเยี่ยงนี้ มันอธิบายได้ตามหลักทางวิทยาศาสตร์ แต่ใจของเรากลับเชื่อว่านี่คือสิ่งอัศจรรย์ และนี่คือหลวงพ่อขาว พระประธานในพระอุโบสถ วัดเทพธิดาราม วรวิหาร วัดที่รัชกาลที่ 3 ทรงโปรดเกล้าสร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระราชทานแก่พระเจ้าลูกเธอ พระราชธิดาองค์ใหญ่ในรัชกาลที่ 3 พร้อมทั้งให้อัญเชิญหลวงพ่อขาว พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีประวัติลึกลับซับซ้อนองค์นี้ โดยให้อัญเชิญมาจากพระบรมมหาราชวัง ให้มาประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถในคราวเดียวกันกับตอนที่สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมา เมื่อมองไปยังหลวงพ่อทำให้นึกถึงพระแก้วมรกตขึ้นมาฉับพลัน พุทธลักษณะที่แกะสลักด้วยศิลาขาว ศิลปะแบบล้านนา ผสมผสานกับศิลปะสุโขทัย ทำให้พอสันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นพระล้านนาที่ถูกอัญเชิญมาในช่วงต้นสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ และอาจจะเคยถูกอัญเชิญไปลาวในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชก็เป็นไปได้ เพราะในบันทึกสมัยรัชกาลที่ 3 นั้น ได้อัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญมาหลายองค์จากดินแดนล้านช้าง ได้เป็นพระประธานตามวัดต่างๆ และอยู่ในพระบรมมหาราชวังก็หลายองค์ ในวันที่เรามาทางวัดเพิ่งจะจัดงานพระราชพิธีไปเมื่อวาน ทางวัดได้ปิดพระอุโบสถ แต่พระในวัดแห่งนี้ได้บอกใบ้ว่าในเวลา 4 โมงเย็น พระท่านจะเปิดทำความสะอาด ให้ลองไปขอท่านดูนะ พอถึงเวลา 4 โมงเย็น ท่านก็เมตตาให้เราได้เข้าไปกราบได้เพียงครู่ ทันทีที่แง้มประตูเข้าไป ในตอนนั้น ด้านในแสงสว่างไม่มากพอ แต่แสงอันน้อยนิดนั้นก็สาดกระทบไปที่พระวรกายของหลวงพ่อขาว ราวกับองค์พระกำลังเปล่งแสงออกมาจากองค์ของท่านเอง ผมกับแม่ก้มลงกราบด้วยความเป็นปิติยินดี แล้วหันไปถามแม่ว่า แม่ได้เห็นแสงเหมือนกันใช่ไหม สาธุ สาธุ สาธุ